ที่พักสวยครบใจกลางเมืองหัวหินสระว่ายน้ำ infinity pool วิวพาโนรามา ห้องนอนสบายแถมยังเป็น pet friendly อีกด้วย วันนี้เมย์กับพี่นกมาเช็คอินกันที่โรงแรมดุสิตดีทูหัวหินค่ะ และห้องที่เราพักห้องนี้นะคะ เป็นห้อง deluxe ที่มาพร้อมกับเตียง king bed นุ่มๆ ขนาดของห้องก็ถือว่ากำลังดีค่ะ ห้องน้ำก็ไม่อึดอัด มี rain shower แล้วก็ amenity ให้ครบถ้วน ในห้องมีชากาแฟกาน้ำร้อนเสื้อคลุมตู้เซฟ ห้องเขาคือทั้งสวยทั้งใหม่นอนสบายชอบมากๆเลยค่ะ และที่ด้านล่างของโรงแรมนะคะ จะมีสวนเป็นพื้นที่สีเขียวให้มาเดินเล่นนั่งเล่นกันได้ ว่าแล้วเราก็สั่ง sweet combo มาคนละชุดค่ะ เป็นเครื่องดื่มจับคู่กับขนม แล้วก็มานั่งกินชิลๆในสวนบรรยากาศดีเลย ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำสองสระนะคะ ที่ชั้นล่างจะเป็นสระเล็กแบบนี้ แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็น kids club ค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีห้องอาหารดุสิตกูเม่ที่เปิดให้บริการทั้งวันแบบ all day dining เราก็ฝากท้องที่นี่กันทั้งมื้อเช้ากลางวันเย็นเลยละค่ะ บอกเลยว่าเมนูเขามีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยซีฟู้ดอาหารตะวันตกนะคะ พิซซ่านี่คืออร่อยเลย ปิดท้ายด้วยของหวานสาคูต้นดีงามมาก และตอนเช้าเราก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่สระว่ายน้ำชั้นบนค่ะสระนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะ เป็น infinity pool ที่เห็นวิวแบบพาโนรามาบอกเลยว่าสวยคุ้มค่าการตื่นเช้าจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ได้เวลาอาหารเช้าพอดีเลยค่ะ เดินลงบันไดมาจากสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะถึงห้องอาหารดุสิตกูเม่เลย อาหารเช้าที่นี่เขาก็จะจัดเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะลายอาหารก็มีหลากหลายใช้ได้เลยล่ะค่ะ จัดว่าเป็นโรงแรมที่สวยครบจริงๆ ถ้าใครจะมาเที่ยวหัวหินก็ไปเช็คอินกันได้เลยจ้ะ